안녕하세요 สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ เสียงยังก้องมากเพราะพี่วิกอยู่ในห้องน้ำอยู่ ซึ่งติดอยู่ในนี้เป็นเวลาประมาณ 5 นาทีแล้วค่ะ จะบอกว่าสาเหตุที่ติดอยู่ในนี้เพราะว่าประตูมันเปิดไม่ออก ประตูเป็นกรล็อกอะค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ย พอล็อกสุดเนาะ มันก็ขยับไม่ได้ ขยับได้ก็ขยับนิดเดียว พี่พยายามดึงด้วยแบบแรงมหาศาลที่มีอยู่ แต่มันก็ไม่ขยับใดๆเลย เดี๋ยวพี่จะซูมกรประตูให้ดูนะคะ นี่นะคะน้องๆ อันนี้คือหน้าตากรประตู จะบอกว่ามีความเป็นสนิม มีความเป็นโบราณค่อนข้างสูง เนี่ยค่ะ อันนี้คือใช้แรงที่แบบ ดึงที่แบบรุนแรงมากนะ เมื่อกี้คือใช้ขวดทุบๆไปแล้วหลายรอบ พยายามใช้แรงดันที่แบบของตรงนี้เนาะ เพื่อให้มันเลื่อนออก แต่ว่าเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้เลย เดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องแล้วทุบโชว์ คือแรงพี่วิกอาจจะไม่มีอะไรเงี้ย ก็ จะบอกว่าดันอย่างเงี้ยหลายรอบแล้ว แล้วมันก็ไม่ออกเลยนะคะ เมื่อกี้แอบมองไปเห็นแล้วเห็น เหมือนเป็นช่องต่อจากข้างนอกนะคะ เป็นท่อน้ำ ก็เลยตะโกนให้น้าโอเนี่ยหาไขควงเพื่อจะให้พี่วิกเนี่ย ไขเขาเรียกอะไรน็อตสกรูอะไรสักอย่าง เพื่อจะหาออกไปเนาะ น้าโอคะมันจะมีรูอะค่ะ มันจะอยู่ฝั่งซ้ายของห้องน้ำอะค่ะ
ตรงไหนครับ
รูเล็กๆอะค่ะ ติดกับพื้นห้องน้ำเลยค่ะ ตอนนี้พี่วิกกำลัง
ข้างล่างเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ่ายรูอยู่ค่ะน้าโอโยนไอ้นี่มาเลยค่ะ
ท่อระบายน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นท่อระบายน้ำค่ะน้าโอโยนไขควงมาให้หน่อยค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ผมจะพุ่งมาแล้วนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย มาเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวใช้ไขควงดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เราได้ไขควงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการงัดแงะประตูนะคะ เพื่อพาตัวเองออกจากห้องน้ำนี้ไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพี่วิกจะงัดประตูห้องน้ำได้หรือเปล่า แล้วจะออกห้องน้ำนี้โดยปลอดภัยได้หรือไม่ ปกติมันต้องหมุนด้านนี้ปะ ต้องหมุนด้านนี้เนาะถูกแล้วเนาะ เพื่อที่ว่าถ้าเราเอาไอ้นี่ออกได้ ไอ้นี่มันก็จะเปิดได้เนาะ มันมีความแข็งแรงสูงมากเลยอ่ะ เหมือนแบบ เขาติดตะปูแน่นมากเลยอ่ะนึกว่าแบบหมุน2-3ทีแล้วมันจะหลุดอะไรเงี้ย ออกแล้วหนึ่งตัว ขออีกตัว นี่ไง ไม่ต้องออกหมดก็ได้มั้ง ฮัลโหล เปิดได้แล้ว แล้วพี่วิก็ทำการไขกลอนประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลยให้น้าโอเข้ามาดูให้นะคะ ตอนนี้ประตูเปิดได้แล้วนะ ก็เลยให้น้าโอมาดูให้ว่าเฮ้ยมันแข็งจริงๆนะ พี่วิกไม่ได้อำ
ประตูเปิดได้แต่กรอนเลื่อนไม่ได้นะครับ
เนี่ยค่ะ
กรอนตัวนี้น่าจะเป็นสนิมไปแล้วเลื่อนไม่ได้ก็ใช้งัดออกมาเลย
เนี่ยค่ะ คือมันเลื่อนไม่ได้เลยนะคะน้องๆ เพราะว่ามันขยับเนี่ยค่ะ เมื่อกี้พี่วิกก็เลยดันตรงเนี้ยมันดันไม่ได้เลย เพราะปกติแล้วแค่เราดันใช่ไหม มันก็จะหลุดออกมาเลย มันมีตัวนี้เพื่อคอเพื่อให้ไม่ให้เปิดได้เฉยๆอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือขยับไม่ได้เลย แน่นมาก พี่วิกพยายามหลายรอบมากๆ อย่างที่เห็น เอางัดก็แล้ว ทุบก็แล้ว ของงัดก็แล้วนะคะ
ไอตัวนี้ข้างนอกพังไปแล้วนะครับ
โน่ น้าโอทำพังนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับพี่วิกเลยขอบอกเนี่ยเลยค่ะ ความสงสาร เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราทำพัง ไม่ได้ งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะสำหรับประสบการณ์การติดอยู่ในห้องน้ำ